สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร ฮ่า ไง ฮ่า ไง ย่า ฮ่า ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
First blood.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไง ย่า ฮ่า ไง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
ฮ่า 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 อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ ฮ่า ฮ่า ย่า ไง ไง สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ไม่ต้องตกใจ
Dragon and Slayer
เป็นยังไงบ้าง
have appeared.
ขอโทษนะ
บุกทะลวง
An enemy has been defeated.
วิญญาณของข้า
เจ้าซ่อนนะ
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้ม
You have defeated an enemy.
ขอโทษด้วย
An ally has been defeated.
ย่า
จงโหยหวน
ลุยแล้วนะ
Dragon has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี รวมตัว
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อดีตเป็นดาบ
Slayer has been defeated.
เจ๋งแจ๋ว
ของฉัน มันเปล่งประกาย ฮ่า ย่า ฮ่าลุยแล้วนะ สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
โจมตี
An ally has been defeated. Ultimate!
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
ฮ่า ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่อาวุธสังหาร
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี โจมตี
Your tower has been destroyed. You have been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่ต้องอันไหนตัวจริงกันนะ
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี โจมตี
ย่า
เอเลนดอร์
ฮ่าเย้ย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ไร้ตัวตนไร้ต้น
An enemy has been
ขอโทษด้วย
กำเนิด
defeated. An
กำลังไป
เพียงรอยยิ้มของเธอ
ally has been defeated. An ally has been defeated.
ฮ่า ไง ฮ่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมาทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว ฝากดูแลป้อมด้วย
อยู่ด้วยกันก่อน สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้ ฮ่า
ลมของกระหน่ำ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
โจมตี ฮาจิ
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อย่า ย่า
ช่วยดู คีรา
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
Dragon has been defeated.
ดาบของฉันมันเปล่งประกาย
Your tower has been destroyed.
ลุยแล้วนะ
Onslaught. An ally has been defeated.
ฮ่า ย่า ฮ่า ไง
Your team has destroyed a tower.
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ฮ่า
An enemy has been
สักวัน หนึ่ง
ฝากดูแลป้อมด้วย
defeated.
เสร็จฉันละ
An ally has been defeated. You have been defeated.
ขอโทษด้วย
You have defeated an enemy.
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด บุกทะลวง อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
ฮ่า ย่า
ดังคลื่นกระทบหินผา
ฮ่า
You have defeated an enemy.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Dark Slayer has been defeated.
ถอย
Enemy ultimate.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
Shut down.
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
Double kill.
Shut down! An ally has been defeated.
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
An enemy has been defeated.
Nice assist!
ไร้ตัวตนไร้ต้น
An enemy has been defeated.
กำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
An ally has been defeated.
ไม่มีใคร
Ultimate!
Holy Dragon has
ดี
ดาบ
been
มาก
ของฉัน
defeated.
มันเปล่งประกาย ย่า
Your team has destroyed a tower.
ฉันเติบโตขึ้น
An ally has been defeated.
มาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
An ally has been defeated.
บุกทะลวง
Enemy double kill!
บุกทะลวง
ขอโทษด้วย ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
Shut down!
ใจเย็นๆเราชนะ
Your tower has been destroyed.
ได้นะ
Dark Slayer has been defeated.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
ป้อมในของเรา
ย่า
ถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
เสร็จฉันละ
Your tower has been destroyed.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ฮ่า
โจมตี
ไง
ป้อมในของ เราถูกโจมตี
You have defeated an enemy.
ขอโทษด้วย
Shut down. An ally has been defeated.
โจมตี ตอนนี้ใจเย็นๆ เราใจเย็นๆ
Double kill.
เราโจมตีเนอะ
Your tower has been destroyed.
ซานิส
Enemy ultimate. An enemy has been defeated.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
อดีตย่า
กำลังไป
ไงบุกทะลวง
Shut down.
ไง
Your team has destroyed a tower.
ฮ่าอยู่ด้วยกันก่อน ลุยแล้วนะฮ่าฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่อาวุธสังหาร
Infinite Slayer has appeared.
ถอย
Prepare for the final battle.
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
An enemy has been defeated. Shut down. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ถอย
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด อยู่ด้วยกันก่อน
ถอย ถอย
ฮ่า
ถอย
เสร็จฉันละ ย่า ไง
You have defeated an enemy. Double kill.
ไม่อยากจะเชื่อ
Infinite Slayer has been defeated.
อยู่ด้วยกันก่อน
An enemy has been defeated.
ไง
See you again yesterday อย่าลืมเป็นล้อนาย
จริงๆ ไม่น่าเข้าแบบนั้นนะ
อดีตเป็นเพียงความฝัน
ระวังนะครับ
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
เข้าไปแบบนั้นนะอื้อหือ
อยู่ด้วยกันก่อน ฉันรู้ว่าความ
An ally has been defeated.
ตายเป็นยังไง รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
Enemy double kill.
ย่า ฮ่า
ถอย
ไง ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร
หลบด้านหลังข้า
ย่าฮ่า
ข้าจัดการเอง
ไง ฮ่า
เคลียร์ creep เลนมังกรทีถอย
ไปนะ
ถอย ถอย
โจมตี
ไร้ตัวตน ไร้ต้นกำเนิด
ถอย
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
An ally has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ข้างบนนี้
Your tower has been destroyed.
ป้อมฝ่ายเราแตกหมดแล้ว super creep จะถูก ปล่อยมายังเลนกลาง
Your tower has been destroyed. Ultimate. Shut down. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Enemy onslaught. Defeat.
ดาบของฉันไม่ได้มีไว้ทำลาย มันมีไว้เพื่อปก